นี่ครับ เป็นไข่มดแดงนะครับมื้อนี้เฮา มาเลย อุ้ย คือจั่งซี้คือครับ ผมใจพ่อพี่น้อง มา มาเลยครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหยอดปลาก่าคือเก่าครับ โอ้ ลงมามื้อนี้ก็ลมเลยครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ผมพาพี่น้องเอาเหยื่อเด็ดเลยครับพี่น้อง เหยื่อเด็ดประจำฤดูกาลเลยครับ นี่ครับ เป็นไข่มดแดงนะครับมื้อนี้เฮา มีทั้งอันนี้ไข่ตึงมันครับ อันนี้เป็นไข่ทากครับผม ไข่ทากนี่ผมเอาไปใส่ยางไม้นะครับ เป็นยางต้นตีนเป็ดครับผม <laughs> ให้มันเหนียวครับ มันค่อยจะอยู่ดวงเบ็ดเฮา กะพาพี่น้องมากับทางเก่าล่ะครับ แต่ว่าบ่ได้พาพี่น้องไปนั่งเรือหม่องเก่าเด้ครับ หม่องเรือเฮาพู้นครับทางพู้น มีพี่น้องเฮามาหาใส่มองนะครับ เพิ่นก็มาหาอยู่หากิน มาหาหยอดเบิ่งนำฝั่งครับมื้อนี้ สิพอมีโตบ่ เหยื่อไข่มดแดงก็เป็นเหยื่อเด็ดอีกเหยื่อหนึ่งเลยครับพี่น้อง กินดีคือกันครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ สิเดือดบ่ เหยื่อไข่มดแดงนี่ มาลองเบิ่งดูครับ เหยื่อไข่มดแดงนี่เฮาสิหมานบ่ครับพี่น้อง ผมใส่ดวงเบ็ดเป็นเบอร์ 12 นะครับนี่ นี่ครับ อันนี้ไข่ตึง มีบ่ ลงฮอดบ่ล่ะครับนะ แต่มีแนวลากอยู่ครับพี่น้อง อิหยังลาก คือบ่ถืก ปลาซิวตัวนี้มันลาก ปลาซิวมันหลับเลยครับ ปลาเต็มเลยไหม โพดแล้ว พุ้นน่ะ อันนี้คือปลาก่าอยู่ครับอันนี้ ปลา ปลาซิวหยังมาหลายคักแท้พุ้นน่ะ เต็มเลยไหมครับ ปลา มันนำลงไปกินพี่น้อง อุ้ย ปลาซิวนี่คือตัวใหญ่แท้วะ เขาสิเปลี่ยนแผนครับ <laughs> พุ้นไหม ตัวบักใหญ่เลยเว้ย อ๋อ เดี๋ยว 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 มึงมากินดีๆ มาเลยบุ้ย พี่น้อง บักนี่เหลืองอุ่ยหุ่ยเลยครับ ป๊าด ตัวแรก ตัวใหญ่เลยครับ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวแรก เหยื่อไข่มดแดงเฮา <laughs> ป๊าด มา หมานแล้วครับ แหม มีตัวเดียวบ่ เบิ่งอีกดู เอ้า ห่านี่ผมหย่อนแล้วมันบ่ลงเลยครับ ปลาซิวคือหลายแต่วะ เดี๋ยวผมเก็บดีกว่าพี่น้อง ปลาซิวนี่ มันเป็นตาปิ้งแซ่บไหมครับ มันตัวใหญ่นำแหม <laughs> เมื่อกี้นี่หย่อนลงแล้วบัดนี้มันค้างไม้ยกขึ้นก็ติดเลยบัดนี้ เอ้า มา โอ้ แต้มที่สองแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อไข่มดแดงกับเด็ดคือกันครับผม พาพี่น้อง <laughs> มานั่งอยู่หัวเรือหม่องเก่าเด้อพี่น้อง เมื่อกี้ไปเรา โอ้ย มันเทิงปลาซิวหลายไหมครับ เราเหอะ มันหนาโพด หย่อนก็บ่ค่อยลงครับ เสียเวลาไปโดนเลย เดี๋ยวมาลองเบิ่งหม่องเก่าเฮาดูพี่น้อง นั่งหัวเรือหม่องเก่าละ อุ้ย แต่ว่าผมลองมันนี่ดู ลองเบิ่งปล่องนี่ดู โอ้ย ปลาซิวไป อยู่ไสก็หลายเนาะ <laughs> โอ้ย บาดสิได้ปลาไปครับ เมื่อกี้นี่ผมโยนตะกั่วลงน้ำไป แต่ว่าป้อมมันไปอยู่พี้เนาะ พี่น้องอาจจะเห็นกันอยู่ <laughs> ยกขึ้นมาปลาติดเลยเว้ย เออ เอา ส่ำนี้เก็บอยู่ครับ <laughs> แม่นอีหลีพี่น้อง อุ้ย หลุด เอ้ย มาของกันนี่ หลุด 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 ตัวที่สองเฮา ถูก พอดีไข่อยู่เด้ครับเมื่อกี้นี่ อ๋อ ไปเบิ่งลึกๆ ดู มีหยังบ่ลึกๆ มีหลากไปอยู่ครับ บ่ได้ บ่ได้ ของ โอ้ย ไปดันของเลย ตัวน้อยนะครับ ตัวนี้ตัวน้อยครับผม น้อยโพดเท่ากับเก็บครับ นี่บ่ปากกา คือโดดดงๆท่านพี่น้อง อุ้ยปากกาอยู่ครับนี่อุ้ย ปลาบักใหญ่พ่อม ยังก็ดีดขึ้นมาสั่น ดีไหมครับ <laughs> โอ้ โห ตัวงามอีกตัวหนึ่งครับ ไปแกงซันมี่ครับ ทั้งนั้นมันออกนอกคืออะไรบนนะ แมนอยู่ครับพี่น้องโอ้ มา นี่ครับพี่น้องตัวงามอยู่ครับอีกตัวหนึ่ง ลึกๆดู มีอีกปะ คือจังสิคือครับตัวใจพ่อพี่น้องโอ้ย มาแล้วมาต่อเนื่องเลยครับบานนี้ จังสิคือครับคือมาอีกแล้ว <laughs> โอ้มารัวๆครับบัดนี้ โอ้หลุมนี่แม่ ลองดูพี่น้องผมมาพี่น้องมาง่อยอยู่เรื่องนี้ด้วยครับ หาเทียพอปากกาใหญ่เนาะ หยอดลงนี่ มาเลยครับ <laughs> โอ้ มาง่อยอยู่ทั้งกัน เงาไพ่ข้างเรือนี่ครับ มาอีกแล้ว <laughs> โอ้ สองตัวเลยครับแต่ตัวบางแง่มาเลยครับพี่น้องแต่พอดีปิ้งอยู่ครับซ้ำนี่พอดีเก็บเลย อุ้ย รุดบ่นี่ ปลาชูป่ะครับ เมื่อกี้ปลาอยู่ครับ อู้ปลาน่าจะรุดแล้วครับ ปลาน่าจะรุดแล้วเมื่อเขาเหอะครับ ตัวน้อยตัวนี้ <laughs> ตัวน้อยครับ ย้อนไปพุ่นด้วยครับพี่น้องเรา มีพุ่นมีบ่ครับ กินยังสั่น กินบ่คือเดะครับแต่ว่าแม่นอยู่ แต่มื้อนี้คือส่งปลาตัวน้อยนะครับ แรกๆเราคือส่งได้ตัวงามอยู่ จมเลยไหมครับตัวนี้ นี่เอา โอ้ขาค่ำแล้วครับพี่น้อง ไปเฮาก็ได้ <laughs> ครับมื้อนี้ก็เกือบค่ำแล้วครับพี่น้อง <laughs> พุ่นนะ เห็นพระจันทร์เลยครับ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเนาะครับพี่น้อง พาพี่น้องเอาไข่มดแดงนะครับมื้อนี้ นี่ครับไข่มดแดงก็พอได้กินอยู่ครับมื้อนี้ ก็กับพ่อตัวใหญ่ๆงามๆอยู่2ตัวเลยครับ ตัวใหญ่ๆเลยตัวแรกเลยครับ <laughs> โอ้ก็สิได้ ก็ได้หีบใหญ่หนึ่งอยู่ครับนี่ เอ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาลองเบิ่งกับพอได้กินอยู่ครับ เหยื่อแมงเหยื่อไข่มดแดงนะครับ ก็พอได้กินอยู่ เดี๋ยวพาพี่น้องมาแก้มือไหมครับ ไข่มดแดงนี่ <laughs> ในปลากะ10 กว่าตัวอยู่แล้วครับนี่ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไว้ลุ้นนำกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ไว้เจอกันครับ